ณีศึกษาที่น่าสนใจ ตำรวจที่สกลนครนะฮะพร้อมกับเจ้าหน้าที่ 191 ของตำรวจโรงพักเมืองสกลนคร รับแจ้งจากโทรศัพท์จากผู้โดยสารที่มากับรถสองแถว มุ่งหน้าจากบ้านนาคำหลักกิโลเมตร 10 ถนนสกลกาฬสินธุ์มุ่งสู่สี่แยกบายพาสกาฬสินธุ์โทรศัพท์มาบอกว่าอะไรรู้ไหม
อืม
บอกว่าช่วยด้วย ฉันอยู่บนรถสองแถว คนขับขับรถหวาดเสียวมากวิดจะชนคันอื่นมาหลายทีแล้ว สงสัยเมา ช่วยด้วยคือแจ้งตำรวจขณะที่คนโทรอยู่บนรถเลย
ค่ะ ใช่
ตำรวจเลยออกมาอันนี้ก็ไม่นิ่งดูดายฮะออกมาสกัดจับ
ก็มาดักรออยู่ที่บริเวณสี่แยกบายพาสกาฬสินธุ์นั่นแหละค่ะจนกระทั่งรถสองแถววิ่งมาก็ตรงกับที่แจ้งก็เลยไล่ติดตามนะคะก็มีการเชิญตัวคนขับลงมาชื่อว่านายสุวัชชัยสุขค่ะ เขาบอกว่ามีผู้โดยสารมาด้วยทั้งหมด10คนก็อยู่ในภาวะแตกตื่นเลยเนี่ยนะคะคนขับรถคันนี้จับให้เป่าแอลกอฮอล์ปรากฏว่าปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยอยู่ที่ 191% คือกฎหมายเนี่ยกำหนดเอาไว้ไม่เกิน 50 นะ
จัดเต็ม
อันนี้ 191เขาก็รับสารภาพบอกแวะดื่มสุรากับเพื่อนตอนที่พักรถรอผู้โดยสาร
4 เท่า ปัญหาก็คือ นี่ฮะต้องไปเพิกถอนใช่ไหม
ก็ดำเนินคดีใช่ดำเนินคดีเมาแล้วขับ1แล้วก็รายงานชื่อไปยังขนส่งจังหวัดสกลนครเพิกถอนใบอนุญาตรถโดยสารประจำทางค่ะ
ที่น่ารัก ร้อยตำรวจตรีบุญล้ำวงวันดียอมเป็นโชเฟอร์จำเป็นนำผู้โดยสารไปส่งที่คิวรถโดยสวัสดิภาพด้วย
ค่ะ ตำรวจขับเองเลยใช่ค่ะเพราะผู้โดยสารประมาณสัก10คนนะคะ
ตำรวจน่ารักเนี่ย โอ้ตำรวจเมืองสกลนี่น่ารักจริงๆขับไปให้เลยอ่ะเดี๋ยวผมขับเองเดี๋ยวไปส่งให้
นี่ไง ขึ้นรถขับเลย
นี่ไงผู้โดยสารกลุ่มนี้คือตำรวจเขาตอบแทนไง
ค่ะ
อุตส่าห์โทรมาจากบนสองแถวช่วยด้วยช่วยด้วย นี่ฮะ ไปส่งให้เลยเห็นไหม อย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัย
ค่ะ
7:25 น.เรื่องเล่า